สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาให้ดาวโจนส์กันเลยนะคะ ดาวโจนส์ของเรานะคะ นัดกันที่หกโมงเย็นนะคะ ตอนนี้นะ วันนี้ดาวโจนส์ของเราให้เร็วนะคะ ให้เร็วดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะสิบปนของเราห้าศูนย์สามสองหกนะคะ เจาะให้แปดชุดนะคะ เด่นๆนะคะแปดชุดนะคะแปดชุดก็อยู่ที่ห้าหกนะคะห้าสองห้าศูนย์นะคะห้าสามค่ะสองหกนะคะสองหกสองศูนย์สามศูนย์สามศูนย์แล้วก็สามหกนะคะ เด่นๆของเขานะคะ ตัวนี้แปดชุดนะคะ เจาะให้เด่นๆแปดชุดนะคะ ว่าไงลูก แล้วก็สามตัวสามตัวให้ตรงนี้นะคะสามตัวเราจะให้ที่ห้าศูนย์สามนะคะห้าสามหกนะแล้วก็สามสองหกนะคะสามศูนย์หกนะคะก็สี่ห้าชุดแล้วกัน แล้วก็ห้าห้าสองหกนะคะ เด่นๆของเขาตามนี้แหละนะคะหนึ่งสองสามห้าชุดนะคะ ไปห้าชุดนะคะวันนี้ ทั้งธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะนะผิดถูกประการใดขออภัยแนวทางตัวเลขนะคะ เลขวิเคราะห์นะคะ เลขที่น่าจะมาคืนนี้นะคะ เลขจะมาไม่ไม่สูงนะคะ จะจะลงต่ำต่ำต่ำถ้าไม่ต่ำก็อยู่กลางๆนะคะ เลขนะ ก็อยู่ประมาณห้านะคะห้าลงต่ำห้ากับสามสองนะคะก็ห้ากับหกสาม